ก้ามเบรกนะคะ ตัวนี้เป็นก้ามเบรคหลัง ก้ามเบรคหลังของนิสสันค่ะ Nissan BigM BDI นะคะ แล้วก็ Frontier นะคะ Frontier 4x2 นะคะ ก้ามเบรคหลังค่ะ 1 กล่องจะมี4 ชิ้นนะคะ 2 ชิ้นสำหรับ ล้อ 1 ข้างค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น BDI นะคะ Frontier BDI มาดูหน้ากว้างกันก่อนค่ะ หน้ากว้างอยู่ที่ 48 มิล 48 มิลนะคะ แล้วก็ 48 มิล แล้วก็จากจุดนี้นะคะ 48 มิล ความยาวนะคะ อยู่ที่ 30 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ เรามาดูรูของเขานะคะ มองเห็นชัดกันไหมเอ่ย รูตรงนี้นะคะจะเป็นรีนะคะ วงรีนะคะ เห็นไหมคะ ยาวๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีรูเล็ก2รูตรงนี้นะคะ หน้าตาเขาจะไม่เหมือนรุ่น จะแตกต่างกันเลยค่ะ เดี๋ยว ได้หน้ากว้างและความยาวแล้วนะคะ ก็คงจะโอเคแล้วล่ะ BigM BDI Frontier